สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Jurassic World The Game กันอีกครั้งแล้วนะผม ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบกันที่เกาะของพี่กันอีกเช่นเคยครับผมทุกคนต้องขอโทษคนที่รอคอยคลิปหน่อยนะผมวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้ลงครับผมคิดว่าเพราะว่าพี่ทำคือจริงๆอ่ะพี่ไปโฟกัสไว้ไม่ได้ลง ARK ไคจูนานไงไม่ได้ลง ARK PC นานแล้วไปโฟกัสกับมันแล้วปัญหาเดิมๆครับผมเด้งๆหลุดๆค้างๆครับผมก็เลยโอ้ไม่ได้ทำคลิปอื่นเลยครับผมวันนี้ก็เลยไม่รู้ว่าจะลงทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันก็คงลงพรุ่งนี้ครับผมคลิปนี้หมายถึงจูราสสิกเนี่ยนะ โอ้โหขออภัยคนที่รอคลิปเลยครับผมพอพี่ไปโฟกัสคลิปหนึ่งแล้วคลิปอื่นคือไม่ได้ทำเลยครับผมเซ็งไปเลยฮะตอนนี้ <laughs> มาพี่ฮะมาปุ๊บบ่นเลยเหรอฮะนั่นแหละมันไม่บ่นไม่ได้เลยครับผมทุกคนปัญหาเดิมๆจริงๆครับผมเดี๋ยวพี่จะรีบตามให้แล้วกันนะผมถ้าลงทันนะโอเคครับผมทุกคนมาวันนี้มาเข้าเกมก่อนครับผมก็ของจูราสสิกเนี่ยมันจะมีแพ็คหนึ่งที่เราสามารถตีได้ครับผมแล้วเป็นแพ็คที่แบบได้ของโคตรดีครับผมนี่ครับผมทุกคนแพ็ค Little Fiesta นะผมว้าวดูตัวดิทุกคน โอ้โหได้การ์ดแบบงามๆทั้งนั้นเลยครับผมโอ้โหมียัน legend ระดับ3คือถ้าใครได้อะไรนี่ต้องเอามาอวดกันเลยนะผมสำหรับแพ็คนี้เนาะเพื่อเฮ้ย โมโนก็มีครับผมโอ้โหไฮบริดแดงยังมีอ่ะ โหมียันเลเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าเสี่ยงดวงเอาแล้วกันครับผมทุกคนมาก็สำหรับแพ็คนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยนะผมว่าตียังไงเนาะทำตามเงื่อนไขมันครับผมใน1แมตช์เนี่ยจะต้องมีบอนนิทาซอล่า1ตัวสำหรับแมตช์แรกครับผมเห็นไหมมันคูณ1ไว้ครับผมมาจัดครับผม คือถ้าเราไม่เอาลงเราจะไม่สามารถตีได้ครับผมแพ็คแบบนี้มันเป็นเงื่อนไขเนาะ แต่มันได้ตัวดีนะเอาจริงๆแล้วอะแล้วดูตัวที่มันให้มาครับผม บอนนิทาซอล่าโอ้โห เดี๋ยวเอาเป็นตัวแทงแล้วกันเนาะทุกคนเอาจริงๆนะผมมันเป็นระดับ common เองมั้งบอนนิทาโซล่าเนี่ยนี่ไงครับผมทุกคนโอ้โหเป็นตัวแรกของแถวของพี่เลย ต้องบอกว่ามันจริงๆไม่ต้องซีเรียสนะผมร่าง1หรือร่าง4เนี่ย เดี๋ยวพี่ให้ดูนี่ไงพี่มีร่าง max อยู่ครับผมทุกคนดูค่าพลังดิไม่ได้ต่างครับผมจะใช้ร่าง1หรือร่าง4ก็ตุยเหมือนกันครับผมนัดเดียวแตก <laughs> โอ้โหแต้มเดียวแตกครับผมทุกคนก็ใส่ไปตัวหนึ่งครับผมตามเงื่อนไขที่มันบอกเท่ากับว่าเราต้องเหลือ2ตัวใน1แมตช์เนาะ ก็เอามันไปแทงก่อนแล้วกันครับผมไม่มีแต้มสักนิดสักหน่อยฮะโอ้โหไม่น่าจะรอดไปครับผมทุกคน เฮ้อ ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกจริงๆแล้วใส่ตัวแบบโหดๆมาเลยครับผม เอาแบบตัวหนักๆเลยเนาะแต่ถ้าเด็กใครไม่โหดเนี่ยพี่ว่ามันไม่น่าจะจัดตัวมาขนาดนี้ครับผม คือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อาจจะตีง่ายกว่าเนาะแต่ดูของพี่ดิ เกินไป เอาโอ้โหเปิด2เรียบร้อยครับผม มาละฮะตอนนี้อินโดแรปเตอร์72ลงสนาม คือเอาจริงๆนะดีนะโชคต้องบอกว่าพี่โชคดีมากครับผมที่มันเอากินพืชมาแล้วบ้านพี่คือแบบ กินเนื้อโหดด้วยไง เมนกินเนื้อเลยครับผมเอาละเจ้าดิโลลงมาแล้วก็ ตบเลยครับผมโอเค ก็ไม่มีปัญหานี่ก็ไม่มีอะไรนี่ งั้นก็ไปนอนก่อนเจ้าดิโลน้อย มาเลยอีก2ตัวคือมันเอากินพืชมาแบบนี้มันจบแล้วครับผมทุกคน เอาละฮะสามเขา สามมา โอเคครับผมตีสามสวยงามครับผม พัชจ้า ไปนอนนะไอ้หนูสามเขา ไปนอน บับเรียบร้อยครับผม โอ้โห easy นี่หว่าถือว่า easy ครับผมคือถ้ามันเป็นแบบครึ่งบกครึ่งน้ำพี่จะเหนื่อยมากครับผมโอ้โห บอกได้แบบเป๊ะๆไปนอนสักแกลิมีมัดอย่ามาเลเวล900แบบนี้เข้าใจไหมวืบมาแล้วย่องเบามาแล้วครับผมจังหวะนี้เงียบปั๊บปั๊บเรียบร้อยโอ้ย 83,000โอเคจบไปในรอบแรกครับผม สบายบือครับผมก็ถือว่าตีไม่ยากครับผมแต่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าตียังไงเพราะมันต้องทำตามเงื่อนไขไง เอาละครับผมรอบนี้มันให้เอาเป็นไทแรโนไททัน1ตัวครับผมทุกคนพี่มีปะวะ มาแล้วครับผมไทแรโนไททันมาแล้ว นี่เลย คือต้องบอกว่า คนต้องมีตัวนั้นก่อนครับผมถึงจะเล่นได้เนาะ อันนี้พี่ก็ไม่มีครับผมเพิ่งฟักมาสดๆเลยฮะ <laughs> มันเป็นระดับเลด้วยนะคิดว่าผู้เล่นใหม่ก็น่าจะมีครับผมทุกคนก็เจ้าตัวนี้มีไฮบริดครับผมพี่ทำไปแล้วเนาะก็เป็นซูเปอร์ลาโนไททันนะครับผมใครยังไม่ได้ดูได้นะครับผมสำหรับตัวนี้เนาะฟิลไปเรียบร้อยครับผม มา รอบนี้เราต้องใส่ไป1ตัวครับผมจัดนะ เอา <laughs> เดี๋ยว ทำไมรอบนี้มาเบาได้ล่ะ โอ้โหเบาเกินครับผมทุกคนดูดิ นี่ละกันสกอร์เปียสไปช่วยหน่อยไปครับผม เอาละฮะโอ้โห เบาหวิวครับผมรอบนี้หลับตาตีก็ได้ครับผม <laughs> ปากดีนะซีรีส์เขาให้ครับผม โอ้โห มีดิโลตัวเดียวที่แบกครับผม เอาละครับผมเอาละครับผม โอ้ยไม่ต้องถึงมือสกอร์เปียนเล็กก็ได้มั้งเนี่ย โอ้โหให้พี่โตจัดการครับผม แต่โอ้ยเดี๋ยวพี่โตมัน damage น้อยนี่หว่า <laughs> พี่โตมัน damage น้อยครับผมไอ้ดิโลมันเลือด 6,800 ดูนะ แล้วดูเลเวลเลย900 กว่า เอาคือไม่ตีด้วยครับผม ใจคอนี่จะไม่ตีกันเลยใช่ไหมฮือ ตีมาเถอะเพื่อน กันแบบเน้นๆ ตีมาสี่มาโอ้โห <laughs> ไม่ตีนั้นตีเลยครับผมไม่ตีนักใช่ไหม โอ้โห กันเฉยครับผมโอ้โห ใจคอมันทำด้วยอะไรวะเนี่ย damage เองขนาดนั้นเองกลัวไดโนไททัน <laughs> ไปหมดแล้ว AI ไปหมดแล้วครับผม ไอ้บ้าเอ้ยโอ้ย ขันหูเลยขันหูเลย สี่มา ทำอะไรของมันวะเนี่ย AI เนี่ยมันโอ้โหมันต้องการอะไรของมันวะโอ้โห เอ้ย ร้อนร้อนร้อน นั่นเลยเพื่อนแค่นั้นเลยโอ้โหจะบล็อกทำไมตั้งหลายรอบ เฮ้ยมาพี่โตส่งมันลงไปนอนหวันแล้วหน่อยดิไม่น่าจะมีปัญหาครับผมดูระดับพี่โตเก็บตัวเลเวล900สบายหรือว้า แง่มเรียบร้อยครับผม มาหัวเม่ง ไอ้เจ้าแพ็กกี้แพ็กกี้แพ็กกี้ตกมาแพ็กกี้ตกมา นั่นละปึ๊บปึ๊บ เหมือนมดสะกิดว่ะพี่โตขอมันสักทีเถอะบับเรียบร้อย โอ้โหอย่าบอกนะวันนี้พี่โตเก็บ3โอ้ยสบายครับผม เฮ้ยเฮ้ยดูด้วยมหาเทพโตซอรัสนะเว้ยโอ้โห โอ้โหพี่โตเก็บ3แบบจิวๆครับผมทุกคนฟึบ ว้า เงียบเรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบที่2ครับผม พี่โตเก็บ3แบบตึงๆว่ะทุกคน โอ้โห เบาเกิน มาผมรอบท้ายอุ้ยกิกาโนด้วยมีปะวะตัว มาผมกิกาโนมาแล้ว เราฟักสด2ตัวเลยครับผมวันนี้ คือพวกนี้พี่เอาไปฟิลหมดแล้วไง <laughs> ไม่ใช่อะไรครับผมมันเป็นระดับเลเฉยๆนะทุกคนคิดว่าน่าจะหากันได้อยู่เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเจ้าพวกนี้เราก็ไม่สามารถตีได้ครับผมทุกคน เอาละครับผมแล้วก็ไฮบริดครับผมเป็นเจ้าตัวนี้เนาะกิก้าโนเซฟารัสนะครับผม ซึ่งเราฟิลไปแล้วครับผมใครยังไม่ได้ดูย้อนไปดูได้นะครับผมทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เราเอากิก้า แม่รอบท้ายอย่างนี้รอบ2ยังเบาครับผมรอบ3เบาๆหวิว มาจัดนะ โอ้โห โอ้โห แม่ดูเลือด <laughs> ดูเลือด AI ดิดีนะมันเป็นกินพืชครับผมถือว่าพี่โชคดีมากนะถ้ามันเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำหรือเป็นนกหรือเป็นอะไรนี่ ยิ้มหวานเลยครับผมทุกคนมาจัดครับผม รอบท้ายแบบตึงๆหน่อยครับผมถือว่าเรามี2ตัวนะแบบเนี้ย เอาจริงๆครับผม AI ถือว่า เบาหวิวเลยครับผมที่ส่งกินพืชมาให้พี่แบบนี้ครับผมและในบ้านของพี่ต้องบอกเลยว่าเป็นเด็กที่แบบ กินพืชนี่ กินพืชนี่นอนได้เลย โอ้ยเรียบร้อยครับผม มา อินโดแรปเตอร์มาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่า มันพี่ว่ามันไหวว่ะตัวท้ายเลือดเป็นโอ้โห 15,000 <laughs> โอ้โหจุกจุกโหแล้วตีส่วนท่าด้วยนะโอ้โห มันจะห้าวหาญเกินไปแล้วตามเขา เฮ้ยมันจะห้าวหาญเกินไปแล้วนะเพื่อน ไป นอนไปนอน เอาละครับผมดินโลมาแล้ว สามมา สามมาโอเคสวยงาม โอ้โหจุกจุก โอ้โหเบาหวิวครับผมรอบนี้ ดิโลเองไปนอนแล้วก็อีกตัวหนึ่งไม่มีปัญหาครับผม บับเรียบร้อยครับผม กิน3ตัวไปดิ โอ้โห รอบแรกเป็นพี่อินโดแรปเตอร์ครับผมเก็บ3แล้วก็พี่โตใช่ไหมแล้วรอบนี้ ไอ้เจ้านี้ไม่ตีไม่เป็นไรครับผม โอ้โหกัน <laughs> โอ้โหกันสี่ด้วยนะ กลัวไม่ใช่เลยครับผมกดตีไม่ถึงนะฮะเอาตี3โอ้โหเรียบร้อย พอเราต้องเก็บแต้มไว้กันมันบล็อกด้วยครับผมเลือด 15,000อย่างนี้ แม่ แต้ม8พอดีด้วย ไปนอน เลเวล 1,600 โอ้โหเลเวลเยอะไปเพื่อนฟึบ บับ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  เรียบร้อยครับผม โอเคจบไปในรอบท้ายครับผม สวยงามฮะ โอ้โห3รอบเบาหวิวครับผมทุกคนมาแล้วนะผมอีเวนต์ Little Fiesta Complete ครับผมเย้ มา ทุกคนครับผมใครได้ตัวอะไรคอมเมนต์ลงใต้คลิปด้วยนะฮะเพราะว่ามันมีหลายตัวมากเนาะที่แบบเผื่อบางคนโชคดีนะผมได้ตัวดีๆนะผมมาทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผม ต้องบอกว่าพี่เอโคขอพี่เอโคเถอะเพื่อนมาจัดฮะ ไม่ได้เลยว่ะพี่เอโคมันขอบวิบวับครับผมเพราะมันเป็น legendary ระดับ3อันนี้เหมือนระดับ2ระดับ2ก็ยังดีว่ะตัวเลยวะตัวโอ้โหเห็นหางโอ้โห อยากได้พวกแบบไดโนเสาร์มากกว่าแต่ไม่เป็นไรได้อย่างนี้ถือว่าดีครับผมพี่ได้ legend ระดับ2เลยครับผมทุกคนยังไงก็ใครเล่นแบ็คนี้แล้วได้ตัวอะไรมาแบ่งปันคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้ครับผมทุกคนโอเคครับผมทุกคนสำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับผม ไปกันแล้วครับผมทุกคนเจอกันใหม่ครับผม